เฮ้ย นั่นไง สมพลสมพลออกเลย เฮ้ยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
สวัสดีหน่อยค่ะ
กดตรงนี้เลย
สวัสดีหน่อยค่ะ สวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ได้บอกเลย เอออ่ะ
เสนอหน้า
ไหนดูไหนดูคนผอมลงหน่อยสิ เงา นี่
ไม่มีนมด้วย
นี่เดี๋ยวคนทักว่าผอมลงนะคะคุณแอม
น้องปิ่มจ้ะ
วันนี้ก็ผอมลง
ไม่มีอะไรมากวันนี้มาเยี่ยมเรียน
ฟิตเนสฟิตเนส กำลังดูรุ่นน้องเรียนเปตอง
มีส้มตำปะ
แกนออกแกนที่แกนมีลูก
เป็นร้านส้มตำที่มีแอร์ได้ไหม
ร้านอาจารย์สั่งกินร้านอาจารย์แล้วก็มาสั่งกินข้าวร้านอาจารย์แล้วก็สั่งส้มตำมาร้านอาจารย์
อาจารย์